วันนี้รู้สึกเปรี้ยวปากมากๆเลยครับ เลยจะชวนพี่ๆทุกคนมาทำกุ้งแช่น้ำปลา น้ำจิ้มซีฟู้ดกินกันดีกว่าครับ เป็นเมนูที่คิดถึงแล้วยั่วน้ำลายมากๆเลยนะครับ อื้อหือ เปรี้ยวปากเลย ยิ่งหิวๆนะครับ โอ้โห ไม่ไหวแล้วครับ รีบไปทำกันดีกว่า เริ่มจากแกะเปลือกกุ้งกันก่อนเลยครับ แกะให้เรียบร้อย แล้วก็แบะหลังออกแบบนี้ครับ เอาขี้ออก นี่ไง แบะออกทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็นำไปล้างให้สะอาด จากนั้นก็นำมาแช่ในน้ำโซดาอีกครั้งหนึ่งครับ ใส่น้ำแข็งลงไปด้วย กุ้งจะได้เด้งๆดึ๋งๆเลย จากนั้นก็พักไว้ประมาณ 10 นาที มาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันครับ ใส่รากผักชี พริกแดง พริกขี้หนู กระเทียมครับ แล้วก็น้ำกระเทียมดอง น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมะนาว 3 ช้อนโต๊ะครับ จากนั้นก็ปั่นได้เลย ปั่นเรียบร้อยมาชิมรสชาติกันครับ ขาดเปรี้ยวไปหน่อยครับ ผมก็ใส่น้ำมะนาวไป 1 ลูกเลย แล้วก็น้ำปลาอีก 1 ช้อนโต๊ะ ปั่นให้เข้ากันอีกรอบนึงครับ คราวนี้เป็นไงมาชิมสิ โอ้ ได้แล้ว เทใส่ถ้วยเลยครับ อื้อหือ ยั่วน้ำลายมาก เมื่อแช่น้ำโซดาครบ 10 นาทีแล้วนะครับ ก็ล้างกุ้งให้สะอาดอีกรอบ แล้วทีนี้มาแช่ด้วยน้ำปลาเลยครับ ใส่น้ำปลาไป 2 ช้อนโต๊ะ หมักไว้อีก 10 นาทีครับ ผมนำไปแช่ในช่องฟรีซนะ ต่อไปก็หั่นเครื่องเคียงรอกันครับ หั่นกระเทียม หั่นพริก หั่นมะระ แล้วก็ทีเด็ดเลยครับ มะม่วง สับสับสับเลย แล้วก็หั่นมารองเป็นพื้นนะครับ อื้อหือ วางได้เลย เปรี้ยวปากมากๆ ผมจะใช้แทนกะหล่ำปลีนะครับ บอกเลยครับว่าเด็ด อร่อยเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดถึงใจแน่นอน แล้วก็นำมะระมาวางเรียงกันเลย กระเทียม วางเรียงตามใจชอบได้เลยนะครับ หมักกุ้งแช่กับน้ำปลาเรียบร้อยแล้ว ก็นำมาวางเรียงบนจานได้เลยครับ อื้อหือ กุ้งแน่นมากๆ ตัวใหญ่จริงๆ โรยด้วยกระเทียม พริก แล้วก็ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยครับ โอ้โห เห็นไหมครับ แค่ราดเนี่ยยั่วน้ำลายมากๆเลย หิวแล้ว น่ารับประทานจริงๆ อื้อหือ มาชิมกันครับ หนึ่ง สอง สาม ง่ำ โอ้ย เด็ดมาก หนึ่งคำโตเลยครับ มะม่วงเน้นๆ ง่ำ โอ้โห อร่อยจี๊ดจ๊าดมากๆเลย เด็ดจริงๆ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกเน้นๆครับ ง่ำ โอ้โห อร่อยมากๆ ต้องทำกันแล้วครับ อร่อยจริงๆ